สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตแมวเหมียวมั่งนะ นี่น้องแพนด้า น้องแพนด้า พี่กัจจิก พี่กัจจิก กัจจิก ลูกกัจจิก ลูกน้องกัจจิก ไปไหนอะ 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 โอ้โอ ตามมาอีกแล้ว ตามมาจิตๆเลย คัดฉิก คัดฉิก แพนด้า แพนด้า มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาอ้อนมาใหญ่เลย มาอ้อนมามี่ใหญ่เลยว่ะ หนาวไหมเนี่ย ลุงฝรั่งไปไหนอะ อ้าว ตัวชี้ชี ตัวชี้ชีมาแล้ว ตัวชี้ชีมาแล้ว จ้า จ้า เอ้า ตาม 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 ไม่อุ้มอะ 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 นี่ไง นี่ไง เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย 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 ไปไหนอะ ฮะ จะไปไหนอะ เดินชมสวนเหรอ เดินชมสวนนะ แล้วก็ดูหน้าชัดๆหน่อย โอ้โห อย่างเท่ ไม่เอาอะ ไม่อุ้มอะ ไม่อุ้มอะ ดู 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 นี่ ว้าว ไม่อุ้มอะ มาแล้ว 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 เดินขบวนกัน <laughs> ไม่อุ้มอะ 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 <laughs> ไม่อุ้มอะ ไม่อุ้มอะ เอาจับหน่อยก็ได้ จับก็ได้ อะ อะ มา โอ้ จับหนูหน่อย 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 โอเคไหม มาแล้ว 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 จับหนูหน่อย จับหนูหน่อย ดู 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 เอา เดินตามไหมอะ เดินตามทำไมอะ เดินตามทำไมอะ อุ้มหนูหน่อย ไม่อุ้มอะ เดินตาม เดินตาม เดินตามอีกตัวหนึ่ง นี่ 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 โอ้ ไอ้ดูตัวนี้ อันเหยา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  คนสวย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว หาที่เล่นแล้ว หาที่เล่นแล้ว อู้ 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 ทำไมอ่ะ อุ้มหนูหน่อยใช่ไหม อุ้มทำไมอ่ะ อุ้มหนูหน่อยนะ อุ้มหนูหน่อยนะอุ้มหนูหน่อยนะ อุ้มหนูหน่อยนะ โอ้ โอ้ มีคนเดินตามเราด้วย มาแล้ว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  ไปไหนจะไปไหนอ่ะ ไปไหนกัน ไม่เอาไม่อุ้มเลยยอมอุ้มแล้วหนูนอนก็ได้ใช่ไหม โอ้หนูนอนก็ได้ใช่ไหมหรอ หนูนอนก็ได้ใช่ไหมหนูตัวนู้นไปแอบกินน้ำตัวนู้น โอ้โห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 อุ้มหนูหน่อยใช่ไหม อุ้มทำไมอ่ะ อุ้มหรอก โอ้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  นั่นไปแกล้งเขาทำไมอ่ะแกล้งเขาทำไมอ่ะอย่าแกล้งน้องดิ อย่าแกล้งน้องสิลูกแกล้งน้องนะคะ มองหน้าแล้วพี่จะเอาหรือเนี่ยฮะ อยู่ๆก็วิ่งมาชายนี่ลุงฝรั่งมาแล้ว ลุงฝรั่งชุดรอ ฝรั่งชุดรอ ฝรั่งชุดรอโอ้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  นี่ขานี่ให้กอดแล้ว ไม่เอาไม่อุ้มหรอกขี้เกียจอุ้มแล้ว โดนพวกมาเนี่ยโอ้โหนี่หนึ่งตัวเนี่ย โอ้โห ฝรั่งทำไมอ่ะ ฝรั่งทำไมเหรอ ตานะไม่เชื้อเฉานะไม่เชื้อเฉาไม่เชื้อเฉาคิดจะบวกกับเราเหรอ คิดจะบวกกับเราเหรอ หนีแล้วหนีแล้วหนีดีกว่า เด็กน้อง ลูกฝรั่ง เด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งชุดเลย คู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 อู้อู้ คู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 มีเขียงด้วยมีเขียงด้วย มีเขียงด้วยอย่านะอย่านะ นู่น <laughs> นู่นนู่นใครมีแมวมองมีแมวมอง มีแมวมองนะสองสามที่ อันนี้มันตัวดำมันมองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นใช่ไหมนี่ตรงนี้ไง สบายเลยหลบร่มก่อนมันร้อนใช่ไหม อากาศมันร้อนก็หลบร่มเฮ้ยพวกนี้จะตีกันอีกแล้วเว้ย นั่นโอ้โหโห อือ ลุงฝรั่งดุจังเลยเว้ย ทำไมลุงฝรั่งดุหนูด่ะ ดูกระจิกทำไมอ่ะ น้องกระจิกอ่ะ กระจิกคนสวยเหรอ ลุงฝรั่งสุดหล่อ ลุงฝรั่งสุดหล่อตัวนู้นอยู่ตรงนู้นนะ อ๋อโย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 หนาวไหม หนาวค่ะหนาวค่ะ หนาวมากมากเลย ตามจิตชีวิตพี่ฝรั่งสุดหล่อไปไหน ไม่ต้อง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 ไม่อุ้ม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  ไม่อุ้มครับอุ้มไม่ได้ครับ ถอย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  ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะถ่ายผมเยี่ยวเหรอ บิ๊กฝรั่งครับ บิ๊กฝรั่งครับ บิ๊กฝรั่งครับเนี่ย very cute เลยครับเนี่ย โอ้ บิ๊กฝรั่งครับ ตัวเบ้อเร่อครับเนี่ย จับจุด จับจุดครับ โอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมเขาทำอะไรให้อ่ะ ขู่ทำไมอ่ะ ขู่ทำไมอ่ะ อ้าว ขู่ทำไมอ่ะ ขู่ทำไม มานี่มา ขู่น้องทำไม ขู่น้องทำไม ขู่น้องทำไมลูก ขู่ทำไม โดนเขาขู่เหรอ หนูโดนเขาขู่เหรอ โอ้ย หนูโดนเขาขู่เหรอ โดนกัดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ พี่ฝรั่งอะชอบขู่น้องใช่ไหม ไปดูแล้ว ไปดู จะไปแล้ว จะไปแล้ว ใครจะออกข้างนอกบ้านไหม ใครแอบอยู่ตรงไม้กวาดเนี่ย ใครแอบอยู่ตรงไม้กวาดเนี่ย ใคร ใคร ออกไม่ได้หรอก